สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวสารมาพูดถึงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเปลี่ยนใจอาจจะมอบสัญญาใหม่ให้กับโครสแล้วก็โมดริชนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสำนักอย่างเดลติกครับบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังพิจารณาเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโทนี่โครสและก็ลูก้าโมดริชในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สัญญาของนักเตะทั้งคู่จะหมดลงในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ครับด้วยอายุของโมดริชตอนนี้ครับสามสิบแปดอายุของโครสสามสิบสี่นะครับทำให้มีข่าวว่ามาดริดจะปล่อยออกจากทีม แต่ว่ายังไงก็ตามครับจากความสำเร็จของสโมสรในฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่า ยู ซี แอล สโมสรกำลังพิจารณาถึงการรั้งทั้งสองคนเอาไว้ต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้ครับโมดริชเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่บทบาทลดลงไปในฤดูกาลปัจจุบัน แล้วลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนบอกว่าโมดริชแจ้งกับสโมสรแล้วว่าอยากอยู่กับทีมและพร้อมต่อสัญญาใหม่ต่อไป มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะครับเพราะโมดริชเนี่ยเพิ่งปฏิเสธสองข้อเสนอก้อนโตเพื่อหวังอยู่ช่วยโลสบรังโกเรอัลมาดริดต่อไปโอ้เงินทองเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีข้อเสนอจาก สหรัฐอเมริกาหรือว่าทางซาอุดิอาระเบียยื่นเข้ามาครับแต่โมดริชเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธเพราะว่า อยากอยู่ช่วยมาดริดต่อไป กุนซืออย่างคาร์โล อันเชลอตติครับต้องการให้ผู้เล่นทั้งสองคนอยู่ต่อเนื่องจากความสำเร็จในการแข่งขันและประสบการณ์ที่พวกเขาจะมอบให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็รุ่นน้องเขายังเชื่อว่า โมดริชแล้วก็โครสเนี่ยยังคงทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทาง คาร์โล อันเชลอตติเชื่อว่าสองผู้เล่นตัวหลักเนี่ยก็คืออาจจะเป็นตัวเก่าแล้วก็คอยสอนให้กับรุ่นน้องต่อไปนะครับในทีมอะไรก็อยากจะให้ทั้งโมดริชแล้วก็โทนี่โครสอยู่กับทีมต่อนะครับไม่ได้อยากจะให้ย้ายไปไหนเลย โอ้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสำหรับข่าวสารของลูก้าโมดริชแล้วก็โทนี่โครสนะครับผม แต่ข่าวบางสำนักเนี่ยก็บอกนะครับบอกเหมือนกันครับบอกว่าอาจจะให้ลูก้าโมดริชเนี่ยอยู่กับมาดริดจน retire ก็ได้นะครับ คือทางสื่ออย่างเดริโออาร์สครับบอกว่าลูก้าโมดริชมีความปรารถนาที่อยากจะเล่นกับมาดริดไปจนกระทั่ง retire และอาจจะได้รับการตอบสนองจากสโมสรก็ได้นะครับ รายงานเมื่อคืนครับบอกว่าการหารือระหว่างโมดริชกับมาดริดเกี่ยวกับอนาคตของเขาเองมีแนวโน้มว่าจะทำให้เขาสามารถ retire ในฐานะนักเตะทีมชุดขาวในอนาคตสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ โมดริชครับย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาอยู่กับมาดริดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง มีโอกาสอำลาถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากเขายังอยู่ห่างไกลจากการขยายสัญญาทดแทนข้อตกลงเดิมที่กำลังจะหมดลงในช่วงหน้าร้อนนี้แต่สถานการณ์ตอนนี้แนวโน้มว่ามิดฟิลด์วัย สามสิบแปด ปีอย่างโมดริชจะอยู่ต่อไปหลังการหารือระหว่างสโมสรแล้วก็ตัวแทนของเขาหรือว่าเอเย่นเนี่ยดำเนินไปในทิศทางที่ดีทิศทางบวกนะครับ ตามการรายงานครับก็บอกว่าโมดริชลดเงื่อนไขของตัวเองเพื่อทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นสำหรับเรอัลมาดริดเนื่องจากนักเตะต้องจบอาชีพค้าแข้งเนี่ยขออภัยเนื่องจากนักเตะครับต้องการจบอาชีพค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบร์นาเบวด้วยการยอมรับการเป็นสำรองในฤดูกาลนี้และจะรับบทบาทเดียวกันอีกครั้งในซีซั่นหน้านอกจากนี้เขายังยอมรับค่าจ้างที่น้อยลงกว่าเดิมด้วยนะครับพร้อมเอาค่าเอาค่าเหนื่อยน้อยลงนะเพื่อที่อยากจะอยู่กับมาดริดต่อไปโอ้โหถือว่ารักสโมสรมากสำหรับโมดริชนะครับเอ่อเมื่อได้รับฟังสิ่งที่โมดริชต้องการจากเอเย่นของนักเตะแล้วครับเรอัลมาดริดจะนำไปพิจารณาอีกครั้งว่าสโมสรจะเสนอข้อตกลงใหม่ให้กับมิดฟิลด์วัย สามสิบแปด ปีหรือเปล่าโดยได้รับการสนับสนุนจากคาร์โลอันเชลติและทีมสตาฟของกุนซืออย่างคาร์โลเองนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับอนาคตของลูก้าโมดริชนะครับ โอ้ยแล้วก็โทนี่โครสเนี่ยก็อยากจะให้อยู่กับมาดริดต่อไป เพราะว่าทั้งสองคนมีความสำคัญกับทีมมากเลยครับในฤดูกาลนี้นะครับทางการช่วยแบกทีม สอนรุ่นน้องนะครับโอ้โหแล้วก็เป็นแกนกลางให้กับสโมสรมาอย่างยาวนานนะครับทั้งลูก้าโมดริชแล้วก็โทนี่โครสนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับจัดไปให้วัยรุ่นเดี๋ยวเราไปตามข่าวกันต่อหน่อยนะครับเรามาตามข่าวสารกันต่อของคริสเตียน เอริกเซนนะครับมีรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอขายคริสเตียน เอริกเซนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วครับเอาอีกคน นักข่าวอย่างพีทโอรุกนักข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าคริสเตียน เอริกเซนตกเป็นข่าวว่ามีแนวโน้มที่ต้องย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานได้บอกเมื่อคืนนะครับบอกว่ามีผู้เล่นจำนวนหนึ่งรวมถึงกองกลางที่จะต้องออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่แมนยูจะสามารถดำเนินการตามแผนของพวกเขาในตลาดนักเตะ การเงินของแมนยูไม่คล่องตัวเท่าไหร่ครับเนื่องจากความกังวลเรื่องการผิดกฎการเงินแหละดังนั้นสโมสรจึงต้องมีการขายผู้เล่นก่อนจึงจะมีการซื้อเข้ามาใหม่ เอริกเซนในวัย สามสิบสอง ปีครับจะเป็นผู้เล่นรายล่าสุดที่แมนยูเนี่ยพิจารณาขาย และทางอินไซเดอร์ก็เคยเปิดเผยว่าจอห์นนี่แวนส์อองโตรนี่มาเซียแล้วก็ทอมมิตันกำลังจะอำลาทีม แมนยูนำคริสเตียนเอริกเซนมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่เขาไปเล่นกับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสั้นๆโดยทางกองกลางทีมชาติเดนมาร์กอย่างเอริกเซนครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สี่สิบเก้า นัด ผลจากการที่เขามาแบบไม่มีค่าตัวครับแมนยูจะรับประกันว่าจะทำกำไรจากค่าตัวใดๆสำหรับการขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะได้ เขามีสัญญากับแมนยูถึงปี สองพันยี่สิบห้า สโมสรจึงพยายามหาเงินที่ดีกว่าที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆในปีหน้าครับ หาทางขายดีกว่าก่อนที่จะเสียไปแบบฟรีๆจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ครับคริสเตียน อีริกเซนได้ลงตัวจริงเพียงแค่ สิบสอง เกมแล้วก็แสดงออกถึงความไม่พอใจกับโอกาสลงสนามที่ลดน้อยลงไปด้วยเอาเลยสิครับแมนยูกำลังพิจารณาขายคริสเตียน อีริกเซน โอ้เป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับอ่ะตามกันต่อเลยครับมีข่าวสารของอารอนแรมเดลมาพูดถึงกันหน่อยครับนักเตะของอาร์เซนอลเหมือนน่าจะโอ้โหท้อแล้วนะครับพร้อมที่จะอำลาอาร์เซนอลหลังจบฤดูกาลนี้ครับ เหมือนลือกันหนักครับว่าแรมสเดลเนี่ยเตรียมหนีสำรองจากอาร์เซนอลไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิล รายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sports บอกว่าอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูมือสำรองของอาร์เซนอลนะครับตกลงที่ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้ว มือกาววัย ยี่สิบหก ปีอย่างอารอนแรมเดลตกเป็นมือสองนะครับของดาวิดรายาในซีซั่นนี้ทำให้โอกาสลงเล่นมีจำกัดโดยเขามีโอกาสลงเล่นไปแค่ หก นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและส่งผลกระทบเต็มๆต่อการพัฒนาของเขาและโอกาสติดทีมชาติอังกฤษ โดยนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแรมเดลเฝ้าเสาให้กับอาร์เซนอลเนี่ยไปแล้ว แปดสิบเก้า นัด ในรายงานล่าสุดก็จากผู้นักข่าวอย่างเจมส์กรีนนะครับนักข่าวของ Sky Sports บอกว่าแรมสเดลตกลงที่ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลในซัมเมอร์นี้แล้วครับหลังจากนิวคาสเซิลเคยมีข่าวกับเขามาก่อนนะครับ เป็นที่เข้าใจกันว่าอาร์เซนอลมีแผนซื้อขาดกับดาวิดรายาจากเบรนท์ฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ที่ค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับนั่นหมายความว่าโอกาสของแรมสเดลจะน้อยอย่างนี้ต่อไปถ้าว่าเขายังอยู่ที่อาร์เซนอลนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ต้องมาตามครับสำหรับอารอนแรมเดลครับเหมือนจะไปจอยนิวคาสเซิลดีกว่าที่จะอยู่เป็นสำรองกับอาร์เซนอลนะครับ ใครๆก็ต้องหาทางเลือกให้กับตัวเองทางเลือกที่มันดีที่สุดนะครับก็อย่างนั้นเลยครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ของอารอนแรมเดลก็ต้องมาตามให้กำลังใจกันต่อไปครับ มาฉะนั้นของโคพาเมอร์ครับคว้าแข้งดาวรุ่งแห่งปีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหฟอร์มในฤดูกาลนี้สุดสะเดากับเชลซีอย่างมากเลย โคพาเมอร์ครับได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเลยกับเชลซีในฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างโคพาเมอร์ครับทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลแรกของเขากับเชลซีที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรป ด้วยฟอร์มอันน่าทึ่งของพาเมอร์ครับซึ่งรวมถึง สี่ ประตูในเกมพบเอเวอร์ตันและก็แฮตทริกใส่แมนยูได้พาเชลซีทะยานจากโซนกลางตารางไปรั้งอันดับ หก ในเวลานี้ก่อนเกมกับบอร์นมัธในวันปิดซีซั่นนะครับ เขาเริ่มต้นฤดูกาลกับแมนซิตี้โดยพาลเมอร์เลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีเพื่อลงเล่นฟุตบอลทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอและการตัดสินใจของเขาก็พิสูจน์แล้วว่าถูกต้องมากๆเมื่อได้ลงเล่นไป สามสิบสอง นัดจาก สามสิบสี่ เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับเชลซีโดยเขาลงเล่นเพียง สิบ นาทีจาก สาม เกมในลีกสูงสุดกับแมนซิตี้และตอนนี้กลายเป็นตัวเลือกของทีมชาติอังกฤษในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ โคพาลเมอร์ครับเล่นในตำแหน่งปีกขวาและหมายเลขสิบโดยยังมีการไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ด้วยบางครั้งนะครับ สำหรับโคพาลเมอร์เอาชนะทั้งเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ที่คว้ารางวัลนี้เมื่อปีที่แล้วฟิลโฟเดนอดีตเพื่อนร่วมทีมที่แมนซิตี้คอบบี้ไมนูกองกลางของแมนยูวิลเลียมสลีบาแล้วก็บุคโยซาก้าจากอาร์เซนอลรวมไปถึงเดสตินีอูโดกีจากสเปอร์เพื่อคว้ารางวัลนี้ครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับสำหรับโคพาลเมอร์ แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรเลยก็บอกได้ครับฟอร์มสุดสะเดานะครับ มาทางด้านของ ยู สกอร์ สามหกห้า ไปกันแบบจุกๆเลยครับเดือนพฤษภาคมนี้ครับพฤษภามหาสนุกแจกของรางวัลรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็แอดไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวนะครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้ครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับผมโอ้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวสารของเควินฟิลิปหน่อยนะครับ มีการบอกว่าเควินฟิลิปนะครับอาจจะไม่ได้เหรียญถ้าหากว่าแมนซิตี้ได้แชมป์เพราะว่าเวลาเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะสำหรับเควินฟิลิปนะครับผม มีรายงานบอกว่าอาจจะไม่ได้เหรียญนะครับสำหรับทางเควินฟิลิปเพราะว่าเล่นไม่ถึงห้านัด เควินฟิลิปครับอาจจะพลาดได้เหรียญแชมป์หากว่าแมนซิตี้คว้าถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมสุดท้ายของฤดูกาลแต่เควินฟิลิปจะหมดสิทธิ์คำสร้อยครับไม่สามารถลงช่วยทีมของเดวิดมอยแน่นอนแล้วเนื่องจากเป็นนักเตะที่ยืมตัวมา เควินฟิลิปนะครับลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไปเพียงสี่นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากมานั่งสำรองรวมเป็นเวลาเพียงแค่แปดสิบเก้านาทีเท่านั้นนะครับจากสี่นัดที่เขาลง กฎของทางพรีเมียร์ลีกครับบอกว่าผู้เล่นที่ลงเล่นครบห้านัดจะต้องได้รับเหรียญแชมป์นะครับแต่ละสโมสรเนี่ยจะได้รับเหรียญแชมป์เนี่ยสี่สิบเหรียญ แมนซิตี้มีผู้เล่นยี่สิบเก้าคนครับที่ลงเล่นห้าเกมขึ้นไปและอีกหนึ่งเหรียญนั้นมักจะเป็นของสกอตต์คาร์สันนะครับนายทวารมือสามดังนั้นจึงเหลืออีกสิบเหรียญเพื่อแบ่งให้กับนักเตะที่เหลือและสตาฟโค้ชคนอื่นๆ ฟิลิปเนี่ยลงสนามไปแปดเกมให้กับเวสต์แฮมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมแต่โดนใบแดงตั้งแต่นัดที่สี่กับทีมครับจะไม่โอกาสลงสนามของเขาลดน้อยลงไปตั้งแต่นั้นเลย นอกจากการติดโทษแบนหนึ่งเกมแล้วครับมิดฟิลด์ชาวอังกฤษอย่างฟิลิปเองยังเป็นสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานถึงสามครั้งและไม่มีชื่ออีกสี่ครั้งครับโอ้โหสถานการณ์โคตรจะเจ็บจี๊ด ยังไม่ชัวร์เลยว่าฟิลิปจะได้รับเหรียญแชมป์หรือไม่นะครับหากแมนซิตี้ซิลแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่หากเป็นแบบนั้นครับมันจะเป็นครั้งที่สองติดต่อกันที่เขาได้เหรียญแม้จะมีบทบาทเพียงเล็กน้อยก็ตาม ฤดูกาลที่แล้วฟิลิปลงเล่นครบเก้าสิบนาทีเพียงสองเกมเท่านั้นคิดเป็นสองร้อยเก้าสิบนาทีจากการลงสนามสิบสองนัดนะครับ เอ่อ แคลวิน ฟิลิปไม่สามารถสร้าง Impact กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยนะครับและเป็นไปได้สูงมากที่เวสต์แฮมไม่สามารถที่จะซื้อขาดเขาได้เพราะว่าฟอร์มแบบนี้ครับ โอ้น่าจะลาแล้วแก้วตาครับไม่ได้ไปต่อกับเวสต์แฮมแล้วก็ไม่ได้ไปต่อกับแมนซิตี้ดูทรงแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้รับเหรียญแชมป์หรือเปล่าถ้าหากว่าในอาทิตย์นี้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอืมนั่นแหละครับสำหรับแคลวิน ฟิลิปกลัวว่าจะหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับอืมนะครับสถานการณ์ไม่ดีนะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยไม่ประมาท หลับได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองครับหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้าครับไม่เจ็บไม่จนจ้ะ